เด็กจะเรียนรู้ได้ดีที่สุดเมื่อเขาสนุกกับมัน นี่คือหัวใจของแนวทาง Play-Based Learning หรือการเรียนรู้ผ่านการเล่น เทคนิคการสอนที่ทั่วโลกยอมรับ สอดคล้องกับงานวิจัยของโบโลวาและลีอองที่ว่า การเล่นช่วยพัฒนาเด็กทางด้านความคิด อารมณ์ และสังคม และยังตรงกับสิ่งที่มาเรียมอนเตสเซอรีเคยกล่าวไว้ว่า การเล่นคือการทำงานของเด็ก การเรียนผ่านการเล่น เด็กๆ จะได้เรียนรู้ทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 เช่น ความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหา ความมั่นใจในตนเอง และทักษะการเข้าสังคม ซึ่งที่ Denla Rama 5 เรานำแนวคิดนี้มาบูรณาการสู่การเรียนรู้จริง โดยทีมครูผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านการอบรมด้าน Play-Based Learning โดยเฉพาะ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำให้เทคนิค Play-Based Learning ของเราตอบโจทย์การเรียนรู้ของเด็กๆ มากที่สุด เพราะเราเชื่อว่าการเล่นคือกุญแจสู่การเรียนรู้อย่างมีความสุข หากสนใจการเรียนรู้ Play-Based Learning ของ Denla Rama 5 ติดต่อได้ที่ช่องทางนี้ หรือสามารถมาเยี่ยมชมที่โรงเรียน Denla Rama 5 ได้เลยค่ะ